ถ่ายเกี่ยวกับหยังเด้ถ่ายน้อง
เปิดใจบ่
โอ้เปิดใจบ่
เว้าบ่เป็น โดย
มาคุยแล้วก็มา support ทางน้องเนาะ
โน
แบบว่าอ่าทางโทรศัพท์ของน้องนี่ก็บ่มี
อยู่ประเทศนี่ก็โฟกัสอยู่บ่
อ่า จำกัดอยู่บ่เนาะ
บ่ บ่จำกัด
บ่จำกัดประเทศใด
คน
โอ้ได้
ก็ได้
ทางใดก็ได้
บ่เนาะ
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสีลาด Channel อีกคือเก่าว่าสิเป็นทางในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเนาะทางเฮามื้อนี้ก็ได้มาอ่าหาน้องอ่าก็ว่าน้องงาเนาะทางเฮาก็ได้เห็นทางช่องอ่าบ่าวลาวเพิ่นนี่ก็มาถ่ายเทื่อนึงแล้ว ทางเฮาก็เลยมาสัมภาษณ์น้องเพิ่มเติมมื้อนี้กะก็ยังบ่ทันฮู้รายละเอียดพอปานใดที่เข้าไปโอ้ไปล่มไปถามเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะชื่อเสียงเฮียงนามหรือว่าอ่าเฮ็ดหยังอยู่อยู่กับไผเนาะโดยไปโอ้ไปล่มกันเลยมื้อนี้ก็มากันสามคนพี่น้องเอ้ยกับทีมงานเนาะว่าสิลุงใหญ่หรือว่าบ่าวสีฟองเนาะทางเฮาก็ได้ไปนํกัน โอเค ทุกคนเดี๋ยวไปโอ้ไปล่มกัน ทางเฮาก็ได้มาเนาะตรงให้ตรงหน้าพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าตรงให้ตรงหน้าเนาะเป็นบรรยากาศอยู่เดินเนาะเปลี่ยนบรรยากาศจังหน่อย
สาวเลี้ยงงัว
แม่นทางเฮาก็มาพบสาวเลี้ยงงัวเนาะกับบ่าวสีพองมื้อนี้
เอออ่ะสบายดีเนาะปาจิระ
โดย
เฮาก็ได้
แล้วก็ลุงใหญ่เนาะมากัน
สัมภาษณ์
กับทีมงาน
เลยอันนั้นเนาะอ่ะทางทีมงานเฮามาเลย
เด้อ
อ่าสบายด
สบายดีีเลย
อ่าแต่
ชื่อเสียงเฮียงนามทางเฮาก็ยังบ่ทันฮู้
ยังพี่น้องเลยหมุนป่าหมุนดอนมา
โดย
อ่า
แล้วมาพ่อเพิ่นอยู่นี่เนาะ
โดย
ก็ยังบ่ฮู้ว่าอยู่แถวใดเฮาก็สิบ่ฟ้าบอกดอก แต่เฮาก็ยังบ่ฮู้นะ อ่าเข้าไปถามชื่อเสียงยังนามเลยทางเฮา
อ่าชื่อจั่งใดน้อก็ถาม
ชื่อน้องงา
น้องงา
โดย
โอ
ชื่องา
้
งาไม้นี่
โดย
โอ้ เออ
เจ้าก็เว้าไปหน้าใหม่เนาะ
เอา
น้องสง่า
มัน
น้องงา
มันจึงเอิ้นง่ายเนาะ
อ่าทางน้องอายุจักปีได้เนาะ
โดย อายุสิบเก้าปี
ขอโทษ สิบเก้าปีโอ้แล้วเราก็สิถามเรื่องครอบครัวเพิ่นก่อนเนาะ
เก้า เด้อเด้อเด้อ
ไง อ่าทางน้องนี่มีเอ่อทางน้องมีพ่อแม่ยังอยู่บ่อยู่บ่
มีแต่แม่ พ่อเสียได้สิบหกปีแล้ว
อ๋อแสดงว่าเจ้าอยู่กับแม่เจ้า
อ๋อ
โดย อยู่กับหลานแล้วก็เอื้อยอ้าย
แล้วก็ อ๋อเอื้อยอ้าย
โดยพี่นาง
อืม
ครอบครัวมีจักคนน่ะ
เจ็ดแปดคนนี่แหละ ประมาณนี้แหละ
แปดคนอ๋ออยู่นำกันหมดเลย
โดย
อ๋อมื้อนี้ก็มาเรียกงัว
โดย มาเลี้ยงงัวกับหลานน้อย
เออแต่เราก็เล่นผ่านมากับพ่อเพิ่นเลี้ยงงัวเนาะ
อืม โดย
โดย
ก็เลยขออนุญาตเพิ่นถ่ายพี่น้องเนาะอ่ะ
ถ่ายคลิปเนาะ
โดยถ่ายคลิปก็เป็นจั่งใดเราก็ยังบ่ฮู้เรื่องราวข่าวๆเกี่ยวกับเพิ่นเนาะเราก็ได้สอบถามไปชื่อเสียงก็ฮู้นำกันแหละ
โดยอ่า เป็นเป็นจั่งใดน้องอันเรียนน่ะบ่เรียนจบแล้วบ่หรือว่ายังเรียนอยู่
โดย เรียนจบแล้ว
จบม.7 นี่บ่
โดย จบปีกายนี้
เด้อ จบออกมาเลยสิไปเฮ็ดหยังลูกต่อ
จบปีกายนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่มีเงินเรียนต่อ
อ๋
อยู่
มีเงินเรียน
อ
ดำไร่ดำนา
ต่อ
ดำไร่ดำนา
อืมกับเลี้ยงงัวนี่เนาะ
โดย โดย
คิดว่าอยากบัดจบออกมาตอนตอนเฮียนนั่นคิดไว้แม่นบ่คิดไว้บ่ว่าอยากเฮ็ดหยังเป็นจบมาเลยจะเป็นหยังเป็นหยังเคยคิด
คิดนั่นแหละ
คิดว่าจะเป็นหยัง
คิดอยากเรียนต่อ
อยากเรียนต่อ
อยากเรียนอยากเรียนหยังที่ว่าทางน้องอยากเรียน
โดย อยากเรียนแพทย์
อ๋ออยากเรียนแพทย์
อ๋อ
โดย
และเป็นจั่งใด
เป็นเพียงความฝันซื่อซื่อ
เออความฝันซื่อๆก็คือว่ามันเกี่ยวกับตัวใดหรือว่าน้องบ่อยากเรียนต่อบ่หรือว่ามันบ่มีทุนเป็นหยังไง
อ๋อ
บ่มีทุน
เราบ่มีทุนเรียน
โดย
อ๋อ
ต่อ ก็เลยออกมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไป
โดย โดย อยู่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
อื
โอ
ธรรมดา อยู่
้
ม
ธรรมชาติบ้านเรานี่แหละ
โดยโดยโดย
เป็นจั่งใดไร่นาตะกร้าก็เฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ดอยู่
โอ
แต่ละปีกุ้มกินอยู่บ่
้
ก็กุ้ม บางปีก็คันฝนตกดีก็กุ้มกิน
โอ
อ๋อนาโคกบ่เนี่ย
้
โดย นาโคก
อ๋อเป็นนาโคก
หักแล้วแล้วคักแล้วบ่นา
โดย ยัง ยังบ่แล้ว
โอ
ที่
ยังเข้างานบ่
้
โดย
ครอบครัวนี่เฮ็ดหยังครอบครัวเจ้าแบบว่า แบ่งตำแหน่งกันบ่มีเวียกงานเวียกหยังเฮ็ดบ่เฮ็ด
เวียกงาน
บ่ บ่มีเวียกงาน
รายการบ่มี
มีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แบบว่าเฮ็ดนาแล้วก็อยู่นำกันเฉยๆ
มีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา โดย
โอ
อ๋อ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนายามเฮ็ดนาก็เฮ็ดนา
้
ยามแล้งก็อยู่ซื่อซื่อ
อ๋อ อยู่ซื่อๆเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังไป
โดย
อ๋อแบบว่าครอบครัวนี่บ่ได้มีอาชีพเสริมเนาะ
โดย บ่มีอาชีพ
โดย
แต่ว่าทางน้องนี่ก็ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ
โดย
น้ำแล้งก็อยู่เรือนนั่นล่ะ
อยู่เรือนล้าล้า
บ่ได้คิดจะไปหาแบบว่าเฮ็ดล่าเหตุการณ์เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศแม่นหยังบ่บ่อยากไป
โอ้
อยากไปอยู่
ติมันขัดข้องหม้องใด
มันขัดข้องนำเงินแหน่
เอ
บ่มีเงิน
อ๋อ
อ
ไปแล้วก็บ่ได้ไป
เว เวลาว่าเราไปเราต้องไปเข้าประเทศอื่นเราก็เฮ็ดบัตรสปอร์ตเนาะ
โดย
ก็เลยบ่มีเงิน
โดย
อืม
แต่ว่าทางน้องนี่ก็อยากไปหาเงินหาคำอยู่แต่ว่าบ่จักรู้ทางไปเนาะหรือว่าบ่มีเงินมีคำไปว่าซั่นซะเนาะก็อยากเฮ็ดอยู่เวียกงานแต่ว่า
โดย
ไป
บ่มีทุน
บ่จักทางไปแม่นแล้วก็บ่มีทุนไปแน่เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เนาะทาง
โดย ทั้งน้องนี่เป็นลูกกกบ่คือลูกหล่า
เป็นลูกสาวหล้า
ลูกสาวหล่า
ลูกสาวหล้า
ลูกสาวหล้าซ้ำ
โดย
อ๋อ
โอ้
สาวหล่ามุนมังหลายกว่าหมู่เนาะ
ลูกสาวหล้า แม่นบ่สิ
แม่น
โอ้ยเนาะสาระมุนมังหลายกว่าหมู่
อ่า บาสีบาสียังลูกชายหล่าเนาะ
เออ
โอ้มุนมังเจ้าคือจะหลายเนาะว่าสิ
บ่หยอกไปซั่นแหละบ่ได้หลายดอก
เจ้าเจ้าเจ้าเนาะ
เลย
เว้านัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ย
โอ้แต่ว่าทางครอบครัวนี่ อันอ้ายเอ้ยน้องทั้งเจ้านี่มีครอบครัวเบิดแล้วบ่
มีเบิดแล้ว
ถือว่าออกเฮ็ดเป็นเรือนของเจ้าแล้ว
อยู่นำกันหมด อยู่เรือนหลังเดียวกันหมด
โอ
อ๋อ
โอ้อยู่เรือนหลังเดีย้วกัน
อยู่เรือนหลังเดียวกัน
โดย
แบบทันได้ออกเพื่อน
ทันได้ออกเรือนจักคน
มีเบิดแล้ว แต่ยังแต่เจ้านี่เนาะ
โดย
โดย ยังแต่น้องยังบ่มี
อ๋อหากเรียนจบ หากเรียนจบ
โดย
แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำกัน
โดย เฮ็ดไร่เฮ็ดนากินข้าวนำกัน
เพิ่นเคยไปเฮ็ดเวียกอยู่กรุงเทพกรุงไทยบ่ต่างประเทศบ่
เคยไปเพิ่นได้ลูกแล้วได้ลูกได้เมียแล้วก็มาอยู่บ้านเลย
โอ
อยู่หลาย
้
อ๋อ
ปีแล้ว
แล้วมาอยู่นำกันบัดนี้เนาะ
โดย
เป็นครอบครัวใหญ่
แม่น
อืม
แต่จั่งใดน้องก็บ่ได้ว่าสิไปหาเฮ็ดเวียกบ่คิดอยู่บ่
คิดอยากไปอยู่ แม่ว่าแล้วข่าวก่อนว่าคันได้ไปก็คัน
อืม คำสิไปนี่สิไปทางไหนเนาะ
ว่าสิไปขึ้น
เวียง
ขึ้นเวียง หาเงินซื้อโทรศัพท์
อ๋อ
โอ้อยากได้โทรศัพท์
อ๋อทางน้องบ่ได้มีโทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์ใช้
แต่น้องเรียนก็บ่ได้บ่ได้ใช้โทรศัพท์บ่
ได้ใช้แล้วก็จบมาได้ปีหนึ่งก็โทรศัพท์ก็ตาย
โอ
โอ้
้
เมื่อก่อนก็ใช้คือกันเนาะ
โดย
แต่ปัจจุบันนี้โทรศัพท์มันตายแล้วบ่บ่มีโทรศัพท์ใช้
โดย
โอ
อืม้ ก็คิดว่าสิไปหาเงินหาคำเนาะ
โดย สิไปหาเงิน
หานำประเทศเท่านี้
โดย
ก็ยังใครอยู่เนาะเพราะว่าเราไปประเทศเราก็บ่ได้ทำบัตรแม่นหยังเนาะ
โดย แต่ว่า
โดย
ง่าย
ไปอั่นเวียงจันทน์นี่มีหมู่มีพวกบ่มีพี่น้องบ่หรือว่าใดๆคำไป
มีหมู่
อยู่เวียง
เพิ่น โดยมีหมู่อยู่เวียงเพิ่นโทรมานำโทรศัพท์แม่
โอ้ใครอยู่ถ้าว่ามีหมู่เนาะ
โดย
เราไปก็สิถูกทางแหน่
โดย
อืม
ถ้าว่าบ่มีหมู่มีพวกอยู่พุ่นก็เราเวลาเราไปมันก็สิ
แม่น ยันเขาตัวเขาต้มได้เนาะไปเพราะ
โดย
ไปเฮ็ดเวียกหยังเนาะ
ว่าเป็นสาวครับ
เฮ็ดงานบ้านหมู่ว่า หมู่โทรมาถามว่าไปบ่วะ
โอ้
เฮ็ดงานบ้านได้
โอ้เฮ็ดงานบ้าน
เป็นจั่งใดเงินเดือนแพงอยู่เพิ่นเพิ่นให้
จักเด้เพิ่นน่ะ
ฮะ
ยังบ่รู้
โอ
ยังบ่รู้แบบว่าต้อง
้ จักแต่ว่างานบ้าน
โดยจักแต่งานบ้าน
แบบว่าเราไปเฮ็ดเพิ่นก็ต้องเบิ่งงานก่อนเนาะ
โดย
อืมเดือนแรกเพิ่นก็สิเบิ่งก่อนหั้นนะเดือนต่อไปเพิ่นจั่ง้สิว่าเนาะ
โอ หากเพิ่นแล้วนะแล้วเข้านี่ก็วางแผนว่าอยากไปหาเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไอ้อยู่เวียงจันทน์เนาะ
โดย
โอ
เวียงจันทน์ก็คือทางเหนือ
้ ทางน้องนี่เคยได้ไปจักเทื่อแล้วเวียงจันทน์
บ่เคยไปจักเทื่อบ่เคยไปไส
คันแม่นว่าสมมุติว่าได้ไปก็คือสิได้ไปเป็นเทื่อนี้เทื่อเทื่อแรกเทื่อเดียวนี่เนาะ
โดย
โอ้ ไปเข้าเนาะ
ความหวังความหวังของน้องไปหาเงินนี่คืออยากได้โทรศัพท์
อืม
โดย
อ๋อบ่เคยเล่นบ่บ่ได้เล่นบ่แต่เรียนจบมานี่นะ
อยากได้โทรศัพท์
บ่ได้หลิ้น โทรศัพท์ตายแล้วก็บ่ได้หลิ้นเลย
โอ
อื้ ม
เป็นจั่งใดคือว่าบ่ได้เล่นบ่บ่อยากซื้อบ่หรือว่าบ่อยากได้หรือว่าบ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินซื้อ
โอ
อ๋อ
้
นี่ว่าเป็นแปลนเลยเนาะบ่มีเงินซื้อทั้งน้องกับพี่น้องเลยเพราะว่า
โดย
เจ้า
อืม
เพราะว่า
บ่ได้หาเออบ่มี
มันบ่มีไผหาเงินนะเนาะ
แม่น
ผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
ทางแม่ก็ คล้ายๆว่าบ่มีเสาหลักว่าซั่นซะเนาะ
โดย
ทางแม่เพิ่นก็เป็นแม่หญิงเนาะบ่จักความหาเงินจักสิหาเงินจั่งใดทางแม่เพิ่นก็
โดย แบบว่าทางครอบครัวเอื้อยอ้ายก็เพิ่นหาใส่ครอบครัวเพิ่นเนาะ
โดย
อื ก็เห็นใจเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเด็กน้อยสมัยนี้ก็เล่นโทรศัพท์กันทุกคนเนาะ
โดย
แม่น
แต่ว่าเพิ่นบัดบ่มีหั้นนะ
เจ้า
ก็เลยว่าเพิ่นความหวังของเพิ่นก็สิไปหาเงินว่าซั่นเนาะ
อยาก อยากได้โทรศัพท์เนาะ
โดย
แล้วก็
แล้วอัน
รถรางก็มีนะบ่รถรถจักรมันหยังขี่
มีแต่รถอ้ายหั้นแหละ ก็เวลาอยากไปหั้นไปนี่ก็ยืมเพิ่น
เออ เว เวลาน้องไปโรงเรียนน่ะ อ่าขี่รถจักรไปบ่คือว่า
บ่ ขี่รถรับส่ง
โอ
อ๋อรับส่ง้ไป
อ๋อ
จ้างเป็นรายเดือนเนาะ
โดย โดย
อืม
โดย
แต่ว่าจบมาแล้วเนาะ
และอ่าที่เข้าทางอันเจาะส่วนตัวทางน้องเนาะ
โดย
โดย
มันเนาะ
โดย
อ่า ที่ว่ามีคนมาถ่ายน้องน่ะบ่
มีอยู่
ไผเนาะถ่ายก่อน
บ่าวลาว
โอ้เพิ่นถ่ายเกี่ยวกับหยังเด้ถ่ายน้องนี่
เปิดใจบ่
โอ้เปิดใจบ่
เว้าบ่เป็น โดย
โอ้ทางน้องอยากเปิดใจเนาะและเราก็สิถามว่าอ่าทางน้องก็บ่เคยมีผู้ว่าผู้แพ้บ่
อืม
เคยมีแต่ก็โทรศัพท์ตายแล้วก็บ่ได้ลมเลย
โอ้ตะกี้ก็ลมอยู่
อ๋อ เคยเคยล้มกับน้ำมันโทรศัพท์
โดย โดย
แต่บ่เคยเห็นกันจักเทื่อบ่
อืม
บ่เคยเห็นเคยแต่ลม
คนทางใดที่ว่าน้องลน้องลมตะกี้ฮะ
คนใกล้ใกล้บ้านนี่เด้
โอ
คนคนละบ้านกันเด้
้
อ๋อคนละบ้านกันตะกี้นะแบบว่าเคยล้มกันนำโทรศัพท์
โดย โดย
วันนี้โทรศัพท์ตายแล้วก็
ขาด
แล้วไผแล้วมันเลยขาดการติด้ต่อเลย
โอ ยขาดการติดต่อเลยเนาะ
เออ ก็
โดย
แม่นอยู่ดอกยุคนี้ก็มีแต่
ยุค
ล่มกันนำโทรศัพท์เนาะ
ออนไลน์เนาะ แม่น
โอ
โดย
้
แม่น
ที่ว่าทั้งน้องถ่ายคลิปนี่เนาะก็เปิดใจหาคนคุยเนาะหรือว่าผู้ผู้หลักผู้ใหญ่
หรือว่าหาคนคุยเออ
เป็นพ่อเป็นพ่อเป็นแม่เนาะโอ
แม่น้
ทุกรูปแบบเนาะ
หาคนที่
ทุกรูปแบบเจ้าเอ้ยอ่า
มาคุยแล้วก็มา support ทางน้องเนาะ
โดย
โดย
แบบว่าอ่าทางโทรศัพท์ของน้องนี่ก็บ่มี
โดย
อ่า
หรือว่าเฮาก็เว้าน้องเว้าตรงมาเฮาก็เว้าตรงไปเลยเนาะ
โดยถามเลย
แม่น
ถามน้องตรงๆไปเลยถ้าว่าตอบได้ก็ตอบเนาะถ้าตอบบ่ได้ก็ทางทีมงานเฮาก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าถามตรงๆไปเลยนะ
โดย
เจ้า
แบบว่าน้องนี่บ่แม่นบ่แม่นว่าแบบว่าเออคิดอยากได้โทรศัพท์ซื่อๆแล้วก็สิเปิดใจเอาโทรศัพท์แบบนี้แม่นบ่
บ่
โด
บ่แม่นบ่
โดย
หรือว่าคิดว่าเอออยากมีแฟนหรือว่าอยากมีผู้มาโอ้ลมไปหยังนี้ แบบแบบนี้น้องน้องคิดแบบนี้บ่
คิดอยากมีแฟนแบบอยากมีผู้มาโอ้มาลมแบบซี้นะ
หรือว่า
โอ
อ๋อแบบว่าโทร้ศัพท์นี่ก็ถ้าว่ามีผู้ฮักผู้หยังนี่เพิ่นซื้อให้ก็สิโอ้ลมกับเพิ่นบ่
โดยก็ลม
แล้วก็สิปิดไปเลยบ่หรือว่าใดๆ
บ่แหล้วก็ลมกับเพิ่นแหล้ว เพิ่นใจดีกับเรา
โดย
เราก็ใจดีกับเพิ่น
อ๋อถ้าว่าเพิ่นซื้อให้นี่ก็สิลมกับผู้ซื้อให้หั้น
โดย
แล้วก็ปิดสัมภาษณ์เลยหรือว่าใดๆ
ก็ คันมีผู้ซื้อให้แล้วก็ปิดเลย ก็ลมกับเพิ่น
โอ
โอ
โอ้
้
้
นี่ก็คือเรื่องจริงก็คือ
โดยๆ
โดย
ก็คือว่าทางเฮาก็อยากถามหาแบบนี้แหละเนาะ
แม่นเพราะว่าเราจะเว้าความจริงเลย
โดย
เฮาสิเว้าความจริงเด้ถ้าว่ามี
เนาะ แม่น
FC เฮามักน้องเพิ่น
โดย
เฮาเว้าง่ายๆกันเลยเนาะก็คือว่ามี
แม่น
FC เฮานี่เออสนใจน้องเพิ่นมักน้องเพิ่นนี่ซื้อให้ปั๊บนี่ ปิดสัมภาษณ์เลย แล้วก็คุยไปกับเพิ่นเลยบัดนี้
โดย คุยกับเพิ่น
เออบ่แม่นอันที่ว่าน้องไว้ว่า
โดยๆ
ที่ผ่านมาบางเทื่อมันอาจจะมีแบบว่าเปิดใจอยากได้โทรศัพท์อยากได้เงินอยากได้โทรศัพท์พอที่ซื้อปั๊บให้แหละ
ได้ บ่อยากลมกับเพิ่น
บ่อยากลมกับเพิ่นบัดนี้
โอ้
บ่แม่นแบบนั้นแหล้ว
บ่เฮ็ดแนวนั้นดอกว่าเนาะ
บ่บ่เฮ็ดแหล้วแบบนั้น
โดย
เพิ่นใจดีกับเรา เราก็ใจดีกับเพิ่น
โดย
อ๋อ
โดย อ่าแล้วเราก็จะถามว่าทางน้องอยากอารมณ์ร่วมกับเพิ่นนี่ อายุเท่าไหร่เนาะเว้าตามความจริงเลย
ประมาณ
เออ
อืม
สามสิบห้าหาห้าสิบลงมา
เออเอา 50ลงมา
ห้าสิบคุยได้บ่
โดย
ห้าสิบคุยได้บ่
ได้
โอ้บ่ติติเนาะ
โดย
โอ
อื้ มอ่าฮะ
แต่ว่า
ห้าสิบลงมา
คุยได้ก็ต้องเบิ่งตามความจริง
โดยทั้งหมดตาม
แม่น
แม่น
ความจริง
อันนี้มาแบบอันดังกล้องก็สิเอาบ่เนาะบ่เอาเด้เนาะ
บ่เอาแหล้ว ก็เอาพอไปวัดไปวาได้หั้นเดะ
อา อาเนาะ
ก็บ่แม่น
แม่น
แม่นแม่นแม่น
บ่มันก็บ่แม่นดอกว่าอันที่ว่า50สมมุติว่าเพิ่นก็เกินหั้นแล้ว แต่ว่าเพิ่นอีดูสงสารน้องเนาะ
แม่น
โดย
เพิ่นแบบว่าเออเพิ่นก็คิดว่าเป็นลูกเป็นเต้าแบบนี้เฮาก็
โดย
คุยกับเพิ่นหรือว่าเพิ่นสิซื้อโทรศัพท์ให้เฮานี่ก็ยินดีคุยกับเพิ่นบ่หรือว่าบ่เอาแหละเท่านี้บ่เอา
ยินดีคุย
อ๋อก็ยินดี
คัน
แม่นเนาะ
คุยเนาะ
เฒ่าก็บ่ติ
โดยๆ
คันเว้ากันรู้เรื่องหั้น
เอ
โอ้ถ้า
นะ ก็ใจ
อ
เข้าใจกันเนาะ
กัน
เข้าใจกันเฮาก็ต้องคบกันไปก่อนว่าซั่นเนาะ
โดย โดย
อ่าเฮาก็ถามแบบตรงๆโลดไปเนาะเนาะตรงไปตรงมาเลยน้องเพิ่นตรงมาเฮาก็ตรงไป
โดย
เพราะว่าทาง FC เฮาก็ต้องการแบบนี้อยู่แล้ว
โดยอยาก
แม่น
บางเทื่อนี่ก็ว่าเปิดใจเพื่ออยากได้ซื่อๆ
แม่น
อ่าบางเทื่อเออเปิดใจและเปิดใจครบ
แม่น
เวลา FC เฮาพากันส่งเงินมาให้ซื้อโทรศัพท์มาให้ปั๊บปิดปึ๊บติดต่อบ่ได้เลยเนาะ
โดยแม่น
แม่นมันเคยมี
ก็ม
มันเคยมีหาก
ี
กฎการณ์ซี้เนาะ
แต่ว่าบ่แม่นทีมงานเฮาดอก
บ่แม่นเนาะ
เจ้า
โดยถ้าว่าทีมงานเฮา
เราก็ได้ยิน
โดย
นี่เฮาไต่ตามให้ได้เฮานำให้ได้ถ้าว่าเป็นอย่างนั้นหากแต่ว่าทางเฮาก็ยังบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นแบบนั้น
โดย โดย ก็เราก็สิถามเหตุการณ์ว่าเป็นหยังคือว่าผิดจั่งซั้นซี้เนาะเราก็สิถาม่ให้เนาะ
แม นแม่นหากแต่ว่าทำงานทีมงานเฮานี่ยังบ่บ่มีในนั้นพี่น้องเนาะเฮาก็เว้า
ยังบ่มีเนาะ
เจ้า
เพื่อไว้เข้าใจเนาะ
โดย
ไว้เฮาก็เว้าไว้ว่าเพื่อไว้ให้ FC เฮาเข้าใจเนาะแต่ว่าน้องคนนี้เฮาก็จะถามความรู้สึกแล้วว่าเพิ่นเปิดใจเฮาก็เลยถามตรงๆไปว่าเพิ่นเปิดใจเพื่อหยัง
โดย
โดย
เปิดใจเพื่ออยากได้ซื่อๆบ่หรือว่าเปิดใจเพื่อผลประโยชน์หยังหั้นนะก็น้องเพิ่นบอกแล้วเนาะ
ว่าอยากได้แฟนเนาะอยากได้คนโล
โดย
โดยก็มีอยากว่ามีคน
คนโอ้คนล้ม
โดย โดย
เจ้า
หาแต่ว่าจุดอัน
คุยได้
อัน
ประเด็นคนนี้ก็เอา50ลงมา
โดย
ที่ว่าสิคบไปเป็นแฟนเป็นหยังอะเนาะ
โดย
แต่ว่าเรื่องความรักมันก็ขึ้นกับคนสองคนเนาะก็คุยกัน
อืม โดย เรื่องเรื่องเรื่องประเทศนี่ก็โฟกัสอยู่บ่
จำกัดอยู่บ่เนาะ
บ่ บ่จำกัด
บ่จำกัดประเทศใด
คน
คุยได้
ก็ได้
ทางใดก็ได้
บ่เนาะ
อื
โอ้
มแต่ว่าต้องคุยกันเข้าใจกันเนาะ
โดยโดย
ก็เว้าบ่ได้แบบว่าประเทศนั้นประเทศนี้เฮาก็เว้าบ่ได้แต่ว่ามันคุยกันมาแล้วมันถูกใจกันมันก็ลงเอยกันได้ง่ายเนาะ
โดย
เรื่องความรักเรื่องความเข้าใจเนาะ
แม่น
โดย
แม่นความรักมันก็มานำกันนั่นแหละพี่น้องเนาะกับความมีดูสงสารเนาะ
โดย แม่นเนาะ
อืม
แล้วคือทางน้องนี่มามื้อนี้นี่คือมาเลี้ยงงัว
โดยมาเลี้ยงงัว
แบบมาเลี้ยงคุมื้อบ่
บ่ มื้อนี้อ้ายไปขนข้าวแล้วก็มาเลี้ยงงัว
เปลี่ยนกัน
โดยเปลี่ยนกัน
อ๋อเปลี่ยนกัน โดยโดย
อ่าปกตินี่เป็นไผมาเลี้ยงน่ะ
อ้าย
โอ้น้องสิเป็นคนเกี่ยวข้าว
อืมอ่ามาเรียก
โดย เกี่ยวข้าว มัดข้าว แล้วก็ มื้อใหม่มาอ้ายก็ขน แล้วก็เราก็มาเลี้ยงงัว
โอ้ คือว่าคนนี่ก็ทั้งอ้ายสิเอารถไถลงไปขนเนาะ
อ๋อ
โดย
ว่าทั้งน้องบัดขับรถไถบ่ได้ก็เลยให้เปลี่ยนเปลี่ยนให้อ้ายว่าซั่นซะ
โดย
บัดค่ำแล้วไล่เมื่อพุ่นบ่
โดย
โอ้แสดงว่าไกลเติบ
ก็ไกลแหล้วมันมีทางลัดอยู่บ่นี่
ไกลเนาะ
มีลัดป่าเมือ
อ๋อลัดป่าเมื่อ
อืม
โดย
แถวมาเรียกนี่ก็เป็นเดินแบบเฮาเบิ่งง่ายเนาะ
อ่า
แม่น
โดย
ตกแลงก็งัวก็ทั้งทั้งงัวน้องก็สิเลี้ยงตลอดสิบ่ตกแลงก็ปล่อย
บ่ตกแลงหาปล่อย
โอ
อืม้
หลายอยู่
แล้วน้องมาลัดเอาอยู่ไสให้มันมาเอง
มันมาเองมันมาคอกเอง
โอ้
อืม
คือว่าเลี้ยงนี่ก็คือยามนาเนาะ
โดยเลี้ยงแต่ยามนา
เดือนห้าเดือนหก มาเลี้ยงพี่บ่เจ้ามาเลี้ยงกะ
มาเลี้ยงทางนี้แหละ
โอ้
อืม
คือว่าคนมาเลี้ยงก็คือว่าเจ้าแล้วก็บางเทื่อก็อ้ายเนาะ
โดยเปลี่ยนกัน คนละทิศ
มันก็
โอ
ทางเฮามาก็อยากติดต่อกันยากแน่เนาะ
้
โดย
เพราะว่าทาง
อันนี้เราก็แบบว่ามาก็แบบว่าอยากติดต่อเพิ่นยากเพราะว่า
บ่มี
เพิ่นบ่มีโทรศัพท์เนาะ
บ่มีโทรศัพท์แบบว่าน้องก็บ่ได้ค่อยอยู่นะเนาะไปเลี้ยงงัวนำตามป่าตามดอนไปเลยเนาะ
โทรศัพท์ แม่น
แต่เฮามาเนี่ยก็ยังบ่ได้ฮู้ว่าแถวใดเด้อพี่น้องเนาะเฮาก็มาเฮาก็พ่อน้องก็เลย ขออนุญาตน้องถ่ายไปเลย
อ่า เด้อ แต่ทางน้องก็เคยหาขุดจิหล่อหาหน่อไม้ขายอยู่บ่นี่
อืม
หา
อ่าโอ
มื้อใดหยุดก็ไปหาหน่อไม้
้
ขุดจิหล่อขาย สามโตต่อพัน
โอ
โอ้พอได้เงินซื้อกินเนาะ
้
โดย
มันก็สิได้หาเองเราเนาะหรือ
แม่น
อ่าบ้านไร่ทุ่งไร่ทุ่งนาเรามีแต่หาขุดจิหล่อหน่อไม้ขายเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าบ่หาบัดซี้ก็บ่จักความหา
แม่น
โดย
ว่าเทื่อว่าหาเกี่ยวข้าวรับจ้างบางเทื่อเนาะเจ้า
โดย
มีแต่ว่าทอมงัวให้มันตุ้ยมันพีเลยอะขาย
แม่น
ขายบ่โอ้โหมันหลายไปแล้วจังขาย
ขาย โดย
งัวจักโตฉันน้องงัวก็ซะ
งัวจักโตงัว
งัวสิบปลายโตนี่
โอ้ก็งัวหลายอยู่เด้
อ๋อ
งัวอ้าย
ซั้นเนาะ
อ๋อลูกสาวหล้าเนาะว่าสิฟ้องมุนมั่งหลายกว่าหมู่ว่าอยู่
โอ้มัน เจ้าอยากได้บ่
โดยโดย
เออเจ้าบ่อยากเป็นบ่เคยละบ่สิละ
เออ เอ้าบ่ศิลาดก็หลาคือกันเนาะมันเอากันบ่ได้เด้เพิ่นว่า
เป็นหยัง
หล่าล่า
เอ้ามูลมังหลายต่อหลายมาร่วมกันแฮ่งหลายเด้บ่สิละ
หลากับหลา บ่มันสิหลาลอยไปนะ
โอ้ยออกไปแล้วบัดนี้อาๆๆ
ฮ่า
โดยโดยพอหยอกกันพี่น้อง
ๆเว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนพี่
ๆเจ้าเจ้า
อ่า
น้องเอ้ยเนาะถ้าบ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะ
โดย
คือน้องมานี่ก็ได้ถือข้าวถือน้ำมากินอยู่บ่
ถือ
อ๋อได้หยังมากินมื้อนี้
ต้มอันหยัง ต้มกระดูกงัว
ลงกระดูกงัว
โอ้คือว่ามากินอยู่ป่าแซ่บเนาะ
โดย โดย
แม่นว่าจ้ำแจ่วก็แซ่บนะมากินอยู่ป่าเนาะ
แม่
อืมตามป่าตามหยังนี่ก็มาจ้ำแจ่วก็แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยอ่า
เจ้า เป็นจั่งใดเด้เนาะว่าสิงัวเพิ่นไปแล้วจ๊ะว่าแต่ลมกับเพิ่นโดนโดนพอสมควรเด้นี่
แม่น โดนได้เดะ
อ่าจบ
โดยเนาะทางเฮาก็ได้โอ้ได้ลมได้อ่าพอรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของน้องน้องงาเนาะ
โดย
โดยอันนี้ก็
เพิ่นเว้าได้งาไหม้งาไหม้
บ่แม่นงามไม้เด้อ FC เพราะว่าทางน้องก็ชื่ออ่าสง่าซะเนาะมันจะงามเนาะ
โดย
ทางน้องนี่ก็แม่นสง่างาม
สง่างาม เนาะ
โดยได้โอ้ได้ลมรู้จักเชื่อเพิ่นนี่ก็คือทางเจ้านี่ก็บ่มีโทรศัพท์เนาะ
โดย
บ่มีช่องทางการติดต่อก็ทาง FC เฮาก็อยากติดต่อก็ต้องติดต่อทางทีมงานเฮาได้หรือว่าจะเป็นทางช่องบ่สีพองหรือว่าบ่สีลาดลุงใหญ่เนาะทางเฮาก็สิมาเป็นสะพานฮักให้หรือว่าสะพานบุญ
มื้อนี้เฮามาทั้ง
อยากช่วยเหลือเพิ่น
มื้อนี้เฮามาทั้งสามช่องกันเนาะหรือว่าจะเข้าทางไหนก็ได้เนาะพ่อพี่น้อง
แม่น แม่นก็ได้โอ้ได้ลมกับทางน้องเพิ่นนี่ก็ดนพอสมควรแล้วล่ะเนาะเพราะว่าย้านงัว
ครับ ก็เรื่องราวก็เรื่องราวก็เพิ่นก็ครบคือประมาณนี้เนาะว่าสิละ
แม่นเรื่องราวเพิ่นก็ตามที่เพิ่นเว้าแล้วก็ตามที่ความจริงที่ทางเฮาได้ถามได้โอ้ได้ลมทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเฮาก็ลมกับน้องเพิ่นนี่ก็ดนพอสมควรแล้วก็ยันน้องอ่างัวเพิ่นไปแน่ <laughs> ว่าเนาะเพิ่นก็มาเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยโดยทางบ่าวสีเองก็มีน้ำจิตน้ำใจอ่าทางน้องเพิ่นเนาะให้ทางน้องเพิ่นอ่าให้ทางเฮามาสัมภาษณ์อันนี้ก็บ่น้อยบ่หลายก็บ่ติบ่ว่ากันเนาะทุกคนเลย
โดย
อ่ะสง่า
ใจเด้อ
โดยชื่ออยู่ชื่อกินเนาะ
โดย
มื้อหน้าอ้ายมาหาใหม่
โดยโดย แม่นมื้อหน้าเดี๋ยวสิมาหาใหม่เนาะถ้า
โดย
FC สั่งมาอ่าโดย
โดย
มันหากสิยากและมาติดต่อทางน้องบ่ได้เนาะ
พ่อก็ตามหาลุงใหญ่เด้ ลุยได้อก็มาพ่อก็
อ่าท้ายนี้ทางเฮาก็สิได้ขอลาทางน้องเนาะ
โดย
โดยสบายด
โดี ย
พ่อว่ะ